เย็นนะวันนี้นะ หลวงพ่อพอมีเวลาก็เลยมาพบปะ ตอนเย็นๆ วันนี้เย็นของวันอังคารที่สอง เดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวัน แรม เป็นวันแรมเนาะ หกค่ำ เดือนหนึ่ง พุทธังธัมมังสังฆังนะพุทโธธัมโมสังโฆ นิสัมมกนังสยโยใคร่ควรทบทวนก่อนแล้วจึงทำดีกว่า สุขกายสบายใจนะ สุขกายสบายจิต สำหรับผู้รับฟังหรือติดตาม รายการ รายการนะ แล้วก็ เรียกว่ารายการธรรมะสะกิดใจก็ดี พิ พิโดยรักพิทักษ์ด้วยใจก็ดี ก็ ก็ให้ติดตาม แล้วก็ คัดสรรในสิ่งที่ดีนะ คัดสรรในสิ่งที่ดีแล้วก็ ฟังแล้วก็ได้ประโยชน์จากการฟัง นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน วันนี้หลวงพ่อมา ทุ่งนา ชาวชาวบ้าน หว่านข้าวแล้วชาวนาหว่านข้าวแล้ว แล้วก็ ขึ้นมาบ้างแล้ว ตอนนี้เอาน้ำใส่อยู่เอาน้ำ ข้าวอาศัยน้ำเนาะ ข้าวต้นข้าว ยังต้นเล็กๆอยู่เลย วันนี้ อากาศดีนะอากาศดี เมื่อเช้านี้หลวงพ่อไป ฉันเช้าทำบุญที่ หมู่บ้านเขาเรียกว่า หมู่บ้านดอนที่สุข หมู่สาม ตำบลหนองหลวงอำเภอเสลภูมิจังหวัดละเอียด ก็กลับมาตอนสายๆหน่อยหลวงพ่อกลับมาตอนสายๆก็เป็นเรื่องปกติเนาะ เก็บมาเล่าให้ฟัง เก็บมาเล่าให้ฟัง เท่าที่จำได้ เท่าที่ งานที่เราไปมา ทำบุญ ทำบุญ ปีใหม่นั่นเอง จะทำบุญปีเก่าปีใหม่ก็ยังเป็นบุญอยู่เนาะน้องพ่อว่า จะทำบุญปีใหม่ปีเก่าก็ยังเป็นบุญอยู่นั่นเอง เป็นกุศลอยู่นั่นเองอย่างนี้ เราต้อง ทำความเข้าใจ ขณะที่ทำความเข้าใจเสร็จแล้ว เข้าใจแล้ว นำไปคิดนะเนาะ วันนี้ทำบุญก็เป็นบุญนั่นเอง ขณะที่เราทำ ถ้าเราตั้งใจจริงๆก็หมายถึงว่า ขณะได้เวลา ขณะและเวลา ขณะที่เราทำอยู่ใจเราก็พร้อม หลังจากทำแล้วก็ได้ความอิ่มใจ โอ้ยสบายเนาะได้ทำบุญสบายเนาะได้ทำดี ก็เป็นบุญเป็นกุศลที่มันเกิดขึ้นในหัวจิตหัวใจของเรา แล้วก็เกือบทุกเรื่องก็เช่นกันทีนี้ เกือบทุกเรื่อง ถ้าเราทำดีคงไม่มีนี้เป็นอย่างอื่นนะ ถ้าเราทำชั่วก็เช่นกันคงคงไม่ไม่หนีเป็นเป็นอย่างเป็นไปอย่างอื่น แล้วทำดีคงแปลเป็น กลายเป็นความชั่วคงไม่ได้ ทำความชั่วจะกลายเป็นคนความดีก็ไม่ใช่อะไรอย่างนี้ วันนี้ยามเย็น อากาศดีแล้วเกินนะเห็นไหมอากาศดีแต่หัวจิตหัวใจเราดีไหมล่ะ หัวจิตหัวใจเราดีไหม ขอให้หัวจิตหัวใจเราดีด้วยนะ ข่าวครั้งหนึ่งในชีวิตข่าวครั้งนี้ในชีวิตหรือที่ผ่านๆมา เขาเรียกว่าปีที่ผ่านมามีอะไรบ้าง ที่มันมาเล่นงานเรา บางทีก็บางบางทีเราก็ตามดูด้วยนะ คำว่าตามดูคือหมายถึงว่า มันมีอะไรบ้าง ที่ทำให้เราไม่สุขใจ ที่ผ่านๆมา มันก็เป็นอดีตไปแล้วแหละ แต่พยายามที่จะทำ พยายามที่จะทำใหม่นะถ้าสมมติว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่ถ้าสิ่งที่ดีก็ ปีใหม่ปีเก่าก็ทำเถอะ ทำ แล้วก็จะได้รับความสุข ความสุขของมวลมนุษย์ มนุษยชาติ ทำแล้วได้ความสุข มีความสุข เกินบางทีเกินคาดหมาย แต่เราอย่าไปนั่นนะ อืม เราอย่าไปหวังลมๆแรงๆนะอย่าไปหลังบังว่าโอ้ ปีใหม่คงดีขึ้นก็คิดอย่างนั้นแหละหลายๆคน เดือนหน้าคงดีขึ้นกลางปีคงดีขึ้นอะไรอย่างนี้ หลวงพ่อว่า คิดเถอะคิดปัจจุบัน อืมมันต้องมีสาเหตุนะถ้ามันจะดี ถ้ามันจะเลวเช่นกันก็ต้องมีสาเหตุแน่นอน อืมมีสาเหตุ คงไม่แปลเป็นอย่างอื่นไปได้ ข่าวครั้งนี้ และข่าวครั้งต่อไป มันลงตัวได้ยังยังยังไม่ลงตัวเลย มีอยู่ทุกวี่ทุกวันมีวันนู้นมีวันนี้อะไรลักษณะ มีสักครั้งหนึ่งเธอถ้าพูดถึงธรรมะ มีสักครั้งหนึ่ง มีสักคราวหนึ่งอะไรสักนะ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะบางเรื่องนะหลวงพ่อ บางบางคนมาทำมาก้มหน้าก้มตาทำมาตลอดชีวิต ก็ยังไม่เห็นร่ำรวยเลยอย่างเป็นต้นถ้าพูดถึงคติทางโลกกันนะ ก็ไม่เห็นร่ำรวยเลย อืม แต่ถ้า ทำมาแล้วทีนี้ ทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีก เราก็ต้องดูแล้วแหละทีนี้เราต้องดู ดูผลมันนะหลวงพ่อดูผลมัน สักแต่ว่าทำทำมันก็เราปลูกต้นไม้ปลูกข้าวที่ไม่ดูแลไม่ได้นะ ต้องดูแลบำรุงรักษา มีกายก็เช่นกันก็ดูแลรักษา มีจิตก็ต้องดูแลรักษาอะไรลักษณะ มีใจก็ดูแลรักษา ดูแลเขาให้อยู่ในกรอบ พิสูจน์ของมันก็ก็ก็อย่างที่เห็นนั่น เราเห็นแล้วเรารู้แล้ว ไม่ใช่มันเกินกว่าเหตุนะบางเรื่องนะ ไม่ใช่เกินกว่าเหตุ เหตุที่มันเกิดขึ้นมีขึ้น ปรากฏขึ้นอยู่ปัจจุบันเนี่ย ไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายเลย ไม่ใช่เป็นเรื่องง่าย เป็นเรื่องยาก เป็นเรื่องยาก ยากสำหรับวิธีคิดใช่ไหม ไม่ไม่มีใคร อ่าไม่คิด คือง่ายๆเลยตามไปดูวิธีการก็เช่นกัน พ่อคง เดินกลับเนาะเดินกลับไปตรงนี้ก่อน เออดูภาพนะดูภาพ ดูภาพที่ ภาพในวัดดู ดูดีๆด้วย เราดูดีๆ จะเห็นในสิ่งที่ดี ไม่มีอะไรหรอกที่จะไม่ปรากฏ ด้วยการกระทำในหัวจิตหัวใจเราก็ดี หลวงพ่อให้ดูภาพทั่วๆไป ให้ดูภาพทั่วๆไปนะ ภาพมีอะไรบ้าง เสียงอาจจะแปลกประหลาดไปบ้างอะไรไปบ้าง ก็ต้องทำความเข้าใจ ทำความเข้าใจมันชัดเจน ทีนี้หลวงพ่อจะกลับมา กลับมาที่นี่ก่อน กลับมาที่นี่ก่อน อันนี้แสงตะวันนะ แสงตะวัน แสงพระ อาทิตย์เรียกพระอาทิตย์ พระสงฆ์ พระพุทธเจ้า ขึ้นคำว่าพระ พระหมายถึงว่า ถ้าพูดถึงตามหลักเกณฑ์จริงๆนะ พระ ถ้าพระเราเป็นบัณฑิตเป็นนักปราชญ์ พระเรามีความสุขทางด้านจิตใจ พระเราเข้าใจเรื่องการประพฤติปฏิบัติ อย่างนี้ ก็จะได้ รับ รับสิ่งที่ดีๆหลวงพ่อคงขอเล่าเรื่อง ไปโน่นไปนี่มาบ้างนะ เยอะเลย โดยที่บางทีงานที่เราไม่ปรารถนาด้วยซ้ำไปนะ เราไม่อยากได้เหมือนกับไปเยี่ยมคนป่วย หลวงพ่อไปหลายรอบ ไปเยี่ยมพระป่วย ไปเยี่ยมชาวบ้านแล้วก็คนที่คุ้นเคย เคยที่ทำบุญ เคยทำบุญ อุทิศ เขาว่าเคยทำบุญตอนที่มีชีวิตอยู่ ตอนบุคคลคนหนึ่งล่วงลับดับไปก็เออแล้วทีนี้คนอยู่ก็ทำบุญอุทิศ มีบ่อยเลย มีบ่อยมากทุกวันนี้ มีบ่อยก็ก็คนมันเยอะเนาะถ้าพูดถึงตามหลักคนมันเยอะจะไปแก้ไขอะไรหรอ ไม่มีไม่มีอย่างอื่นแล้ว หลวงพ่อไปประชุมบ้างอะไรบ้าง อันนั้นคืองานงานสังคม งานสังคมทั่วๆไป แก้ไขปัญหา ให้มันถูกลู่ถูกทางให้มันถูก ให้มันไปตามเกมของมันนะหลวงพ่อว่า จะได้ประโยชน์มาก ประโยชน์ตนเองและประโยชน์ผู้อื่น คำว่าประชุมเนี่ยมาทำความเข้าใจกันใช่ไหมนัดกันนัดหมายกัน อ่าเรื่องทำบุญก็เช่นกันก็มีการนัดหมายกำหนดการแล้วเท่าไหร่ กำหนดการ มีการนัดหมาย บางทีก็มากบ้างน้อยบ้างอะไรเงี้ยบางทีก็ อย่างเมื่อวานนี้ก็ทำบุญ ทำบุญบ้านใหม่เลยนะซื้อบ้านใหม่ มีเป็นลูกผอ.แล้วก็ ก็เป็นครูแล้วแหละคนที่ซื้อบ้านเจ้าของบ้าน ก็ไม่บอกใครมาก ขนาดไม่บอกใครมากนะหลวงพ่อเห็นอย่าง กับข้าวกับปลานะกับข้าว เยอะเหลือเกินทุกวันนี้ กับข้าวเยอะเหลือเกิน แต่ละงาน งานน้อยๆก็มีเยอะงานใหญ่ๆก็มีเยอะเหมือนกัน ไม่ค่อยได้ยิน ไม่ค่อยได้ยินคนบ่นว่ากับข้าวไม่พอกินไม่ไม่ค่อยได้ยินนะ งานบางงานโอ้โหโรงทานใหญ่โตเลย อย่างผู้ท่านผู้พี่ผู้มีคุณงามความดีนะ ผู้ประกอบคุณงามความดีผู้มีบารมีนี่ ไม่อดเลย ไม่อด งานน้อยๆก็มีมาก อย่างข่าวครั้งต่อไปหรือข่าวครั้งที่ผ่านมา และอีกงานหนึ่งที่นี้ก็ต้องแยกงานงานที่เป็นมงคล มันก็มีงานงานอวมงคลก็มี งานที่เป็นมงคลคืองานขึ้นบ้านใหม่งานแต่งงานบ้างอะไรบ้างไง สมรส งานมงคล ขึ้นบ้านใหม่ทำบุญบ้านใหม่ แต่งานบางอย่างก็เป็นบุญเหมือนกันตรงกันข้ามกันคือทำบุญ ทำบุญอุทิศให้แก่ผู้ตายทำบุญอุทิศให้แก่ดวงวิญญาณ ที่สังขารร่างกายล่วงลับล่วงลับดับไป ทำก็ทำกันอย่างนี้ ทำกัน ทำกันเป็นประจำด้วยทีเป็นวิธีทางแนวทางของชาวพุทธไง เป็นวิธีทางและแนวทางของชาวพุทธ เกิดขึ้นแล้วคราวนี้อะไรลักษณะเกิดขึ้นแล้วมีแล้ว มันก็มาวนไปวนมามันก็มาถึงเราไง มาถึงเรา ในครอบครัวเรา คนที่เรารักเราใคร่คนที่เรารักเราชอบ เอาแล้วทีนี้ ก็มาเป็นเป็นเป็นงาน ที่ไม่ ที่ไม่พึงปรารถนานะ ไม่อยากจะมีไม่อยากจะเกิดแต่ธรรมชาติเป็นอย่างนี้ทีนี้ ธรรมชาติเกิดขึ้นมา ไม่รับสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ สิ่งเหล่านี้ต้องรองรับ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาแล้ว ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เกิดขึ้นมาแล้วตั้งอยู่แล้วก็ดับไป มันไม่เที่ยง มันไม่เที่ยง ไม่เที่ยงก็ไม่พอยังพอนะเป็นทุกข์อีก ที่สุดของมันก็ เป็นอนัตตา ไม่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 มีตัวมีตนแล้วหมดเลย หลายๆคนที่ล่วงหล่นไปล่วงไปหล่นไปก็เช่นกัน ก็มันเป็นมันเป็นอย่างนี้ไงอืม มันถึงได้มองเห็นว่าโอ้สิ่งเหล่านี้เนาะ สิ่งเหล่านี้ ไม่ปรารถนาแต่เราได้ ไม่อยากจะได้เราก็ได้ มีอยู่อย่างสม่ำเสมอเลย ไม่ใช่สักแต่ว่าวันนี้นะ มันต่อไปก็ต้องพบต้องเจอ และที่ผ่านมาก็เช่นกัน พบเจอมามากแล้ว แต่ทำไมเรา ไม่เข้าใจความจริงที่ลึกซึ้งอ่ะคือหมายถึงว่า รู้ด้วยปัญญาของเรา รู้ด้วยปัญญา คือตาใจนั่นเอง ตาใจ ตาใจเข้าที่เข้าทางหรือยัง ลงตัวหรือยัง บางทียังไม่ลงตัวเลยหลวงพ่อว่า เก็บไปคิดกับทุกเรื่องคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีก นานเข้านานเข้า ยังไม่มีทีท่าที่จะดีขึ้นเลยอ่า ยังไม่มีทีท่าที่จะดีขึ้นเลย จนกระทั่งวันใดวันหนึ่งทีนี้ ถ้าถ้าแบ่งกันเนาะ คติทางโลกคติทางธรรม โลกิยะกับโลกุตระ มันก็อยู่คนละขั้วกันนะทีนี้ อยู่คนละขั้ว ขั้วขั้วไหนบ้าง ขั้วที่เราเห็นนี่แหละที่เราเห็นเห็นอยู่ เราได้ข่าวว่าเออคนนี้ก็ตายไปแล้ว คนนี้ยังอยู่ คนนี้ตายไปแล้วอะไรกัน หลายๆคนตายไปแล้ว หลายๆคนก็ยังอยู่ ตอนที่ยังอยู่เราอย่าไปตายจากคุณงามความดีนะ ตอนที่ยังอยู่อย่าไปตายจากคุณงามความดี อย่าห่างเหินจากคุณงามความดี ถ้าห่างเหินจากคุณงามความดีไม่ใช่เลยนะ ไม่ใช่ ขอให้ทำความเข้าใจอย่างนี้ เสร็จแล้วทีนี้ การกระทำก็เช่นกัน การกระทำเกือบทุกเรื่องทุกอย่าง ขอมีคุณงามความดีประกอบองค์ประกอบของมันอยู่ลักษณะอย่างนี้ หลวงพ่อหันไปทิศนั้น ทิศนั้นบ้างทิศนี้บ้าง ทิศนั้นบ้างทิศนี้บ้างอะไร มันก็จะลงตัว ลงตัว คราวนี้หันไปทิศไหนบ้าง อย่างนี้เป็นต้น เราต้องคิดอยู่เสมอเสมอ นะ หลวงพ่อหันมาทิศนี้บ้างอันนี้คือเสนาสนะ เสนาสนะที่อยู่ที่อาศัย ก็เหมือนกับชาวบ้านนั่นแหละ ชาวบ้านก็มีที่อยู่ที่อาศัยเนี่ย แล้วคนทั่วๆไปก็เช่นกัน คนทั่วๆไปนะจะเป็นข้าบดีเป็นเศรษฐี เป็นยาจก วันนี้พก ขอทาน ตราบใดยังมีชีวิตอยู่ก็เป็นอย่างนี้แหละ ก็เป็นอย่างนี้ ขณะที่เป็นอยู่อย่างนี้ก็เราก็ตามไป ตามตามดูความคิดเนาะหลวงพ่อว่า อย่าไป เอาแค่คิดเฉยๆนะ ต้องต้องทำความเข้าใจ ชัดเจน วันนี้จะดีไหมถ้าพูดถึงตามหลัก วันนี้ก็ดีแล้วนี่หลวงพ่อว่า วันนี้ก็ดีแล้ว วันต่อไปจะทำยังไง วันต่อไปจะทำยังไง เหมือนกับว่า คราวครั้งนี้ เราลงตัวหรือยัง วันก่อนเราลงตัวหรือยังอะไร เสร็จแล้วทีนี้ คำว่าลงตัวคือหมายถึงว่า หันไปทางไหนมองไปทิศไหนคิดไปไหนก็มีความสุขอย่างเป็นสุขทางใจนะ กายไม่ป่วย ก็สุขก็สุขกายไง ใจไม่ป่วย ใจไม่พิการ ใจไม่ไม่รุ่มไม่ไม่รุ่มร้อน หัวจิตหัวใจไม่วุ่นวาย รักษาคงไว้ เข้าที่ เสร็จแล้วทีนี้ ถ้ามาทบทวนเขาจริงๆว่าโอ้ใช่แล้วน่ะ